ถึกปั๊มแล้วไปใส่ก็บ่ได้ เป็นไดหนีลูกเก่งหลาย ย่างหนีก็บ่ได้ <laughs> ตายแน่ๆแม่มึงบัดเนี่ย ดูดเลยผู้ใดบอกมันหนี ล็อกมันไว้ เพิ่นนี่เฮ็ดอึลึอยู่ หมาตัวแบบไล่ๆกันเบิดซุตัวบ่มีตัวน้อยตัวใหญ่ สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆ <laughs> ตาย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ เอ้า ติงได้บ่บัดนี้ <laughs> ผลของการหนีลูก หมาเพิ่งจะครบเดือนเด้จ้ะหมาน้อยเพิ่งจะครบเดือน แม่เพิ่นสิบ่ให้กินนมแล้ว <laughs> มีแต่โตอื้อลืออะละ แต่ก็เอานมนมกล่องให้เขากินจ้ะเอ้ยว่าไงว่าไงว่าไงลูกว่าไงว่าไงว่าไงคนหล่อ อืม ตายตาย ตายบัดนี้ละ <laughs> ตายบัดนี้ละ อืม ตายบัดนี้ละ ปั๊มไว้ ปั๊มไว้เลยอ้วนปั๊มไว้ เออ เอ้ยบาดนี้ เพิ่งครบเดือนมื้อนี้คักๆเนี่ย <laughs> จะโตอื้อลืออะละอือ แม่จะไปหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงหนูไหว มีใครช่วย เอาไปเลี้ยงไหม มีใครช่วยเอาหนูไปเลี้ยงไหม อืม เบิ่งเปียง <laughs> ได้ <laughs> <laughs> อ้วนพอแล้ว <laughs> อู้นพ่อพุ่นนอนอยู่พุ่น จะกัดขาแม่สิลูก มันเขี้ยวขาแม่เหรอ เอาเอา ยอง แม่ชอบหนีเที่ยว ไม่ชอบเอานมให้ลูกกิน เอา <laughs> น่าสงสารลูกไหมอ้วน ลุกเร็วๆอ้วนลุก เออ อ่ะทางนั้นดักไว้ <laughs> อุ่น อีอ้วนน่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า